นี่ทีหักคอยก็อุ้มท่องลูกเข้ามาเก้าเดือนแล้วเดียวเขาก็ได้เจอหน้าลูกแล้วล่ะแม่แล้วอีกบ่ดนน้าทีหักเออทีหักเคยหูวชกเจ็บท่องแล้วฮะที่เกิดแล้วแม่ยังชีวไว้ขนาดนั้นเขาก็ว่าสุดกินีเฮ้ยมาตรงย่านตอนนี้มาหอนมือมอแล้วเออมันจะนะวันนี้คือทันหมอน่ะคือว่ากูย่านทันหมอหลายกูย่านเจ็บอีกเฮ้ยออกมาซะดีอีหนูนหน่อยออกมาเป็นเส้นโล่งกวงโลกที่มีพีเอ็มสองยินหายละโควิดเออทันหมอว่าอย่างของทันหมอนี่ แม่แดงไอชุดห้งกรดเลยนีก็ศิออกไปดีบ่โว้ยเออ,อ,เอ,อจะได้ลูกกุยิงทินาตาแบบเออมาตัวใหญ่งวะเนี่พอเมืองลูกข้ากินนมแกงขึ้นน้ำมือแบบนี้ต้องใหญ่ไวแน่นอนเลยแม่แล้วลูกข้าตั้งหนาหักหนาสัง้งเออหรือว่าหนาสั้งอย่างเดียววะลูกลูกลูกใหญ่ขึ้นมาลูกอยากจะเป็นอย่างเขาใหญ่ไปเขาจะหาผัวรวยๆจะได้สบายสบาย